Zombie Apocalypse.
ต้องกล่าวสวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ว้าว ก็กลับกันมาอีกแล้วนะผมจะไปดูในเรือหน่อยนะว่ามันแลกอะไรกันบ้างนะครับ มีน้องคนนึงบอกผมว่ามันจะเปิดในเลเวล50นะ <laughs> แต่ผมเลเวล38อะทำไมมันเปิดแล้วล่ะ <laughs> ก็ ไม่บอกหรอก <laughs> ถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ ถ้าคอมเมนต์เยอะๆผมก็จะบอกนะครับ <laughs> แลกอะไรดีวะ ผมแลกอาหารแล้วกันนะกับเครื่องเล่นอันหนึ่งนะ โอเค ปกติน้อง FC เขาบอกว่าตรงนี้จะเปิดเลเวล50นะ แต่ผมเลเวล ก็เห็นว่าผมเปิดมาเลเวล35มันก็เปิดแล้วนะครับ แต่ผมไม่บอกหรอก ถ้าใครอยากรู้คอมเมนต์เอาไว้ คอมไว้เยอะๆ ถ้ามีสัก10คอมเมนต์น่ะ ผมจะบอกว่าตรงนี้มันเปิดได้ยังไงละกัน <laughs> ให้เป็นปริศนากันไปนะครับ หัวเราะแบบสะใจอ่ะ <laughs> โอเค ไปวันนี้แพ็คที่ผมจะตีนะครับ ในค่ำคืนแห่งนี้ก็คือ DNA แดง <laughs> มาเรามาวัดกันนะครับว่าไดโนเสาร์ของใครมันจะดุเดือดกว่ากันนะครับ ของเขาอ่ะไม่ใช่ของเรา <laughs> ผมก็จะเอาทีเล็กไป1ตัวนะครับมันต้องกะนะ ถ้าไม่กะไม่ได้3ยกเลยนะ เห็นไหม3ยกเลยนะครับ ผมก็จะเอาไม่เปลี่ยนละเป็นสไปโนซอรัสดีฝ่านะครับ แล้วก็เอาน้ำที่มันแบบว่า โอ้ยมันต้องขิงกันหน่อยอะชั่วโมงเนี้ยไม่ขิงกันไม่ได้แล้วนะครับ น้ำผมก็จะเอาเป็น ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็เอา กินเนื้ออีกแล้วอ่ะกินเนื้อจะจัดเลยนะครับอ้าวตัวนี้ไปอีกตัวนึงแล้วกันลุย เฮ้ยมันต้องเอาให้ มันต้องเอาไปตัวหนึ่งเหรอ <laughs> ก็ได้ เอาตัวนี้ไปตัวนะครับแล้วก็เอา เรื่องมันเยอะอ่ะ เนอะคนเรื่องเยอะไม่น่าผ่านนะครับปะ แหมมันต้องเอาบิดเป็นตัวด้วยนะครับ <laughs> มันก็สู้เราไม่ได้อยู่แล้วเปล่าโธ่เอ้ยป้องกันไว้ก่อนนะครับหนึ่งมา <laughs> ผมว่ามันเปลี่ยนตัวนะ เปลี่ยนไหม มีประเด็นมีประเด็น <laughs> กล้าแรกไหมไม่กล้านะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวเพื่อลดพลังลบมันนะครับ <laughs> เหลือ100ฟ้าฟ้า ผมจะป้องกันละกัน <laughs> ไม่ใช่ป้องกันเก็บสแต็กไว้สิมาส่องถึงไม่กลัวอยู่แล้วกล้ากระโจนไหมไม่กล้านะครับผมว่ามันเปลี่ยนตัวโอเค โอ้ยชิบหายแล้วถ้าโดนหนึ่งนี้ก็เจ็บหนักเลยนะครับ <laughs> มีเยอะแล้วเว้ยมันเปลี่ยนเป็นตัวไหนวะผมก็จะตามไปเลยนะครับเอาทีเล็กมาสู้นะครับ <laughs> ฉันจะป้องกันนาย1 2ก็พอแล้วเก็บไว้1 <laughs> มาเลยฉันคำนวณ stat นายมาหมดแล้ว อะไรมีเหลือรอดไม่มี โจมตี2 <laughs> ขอโทษเลยนะ เราจะต้องจบกันตรงนี้แล้วล่ะ ฉันไม่อยากเห็นนายเดินหลงทางเลยแต่ก็ไม่ได้แล้ว <laughs> กัดมันทีเล็กไม่กัดด้วยเฮ้ย ผมลืมไปเลยอ่ะมันยังมีป้องกันนี่ไงชิบหายแล้ว4เลยเนี่ยโอ้เปลี่ยนตัว ผมตายชัวร์เลยอ่ะ ตายเลยโอ้ ใจดีจัดจัด <laughs> ใจดีจัดจัดนะครับผมก็จะ ทำไงดี1 2 3 4ไปเลย แล้วป้องกัน2ผมว่ามันป้องกันแค่2ตายไปซะเงียบ <laughs> โอเค เราไม่ใจดีกับทุกคนนะครับ ไม่ว่าเขาจะใจดีแค่ไหนนี่มันเป็นเกมกีฬานะโอเคผมว่ามันต้องโจมตี5นะครับ นั่นไงไปแล้วผม bye bye ทุกคนอุ้ย มันแค่ขยับปากอะ โอ้โหเดือดจะจัดนะครับ บ้ามันแค่ขยับปากผมก็ไปแล้วว่าดูดิผมไม่ป้องกันเลยอะเก็บไว้ <laughs> ตายซะ เงียบหนี ดีเนแดงต้องเป็นของเรานะครับ ยังไงผมก็ยอมไม่ได้นะครับ มาเลยมี4ฉันก็ไม่กลัวนายหรอก ไม่กล้าโจมตีนะงั้นก็ bye bye ไซโยนาระ <laughs> กัดมันลูกพ่อ งาม เงียบ ร้อยไม่ตายมันรู้ไปสินี่ฝั่งเขี้ยวไปเต็มเลยนะโอ้โหสีมันสวยมากเลยอะ อยากได้ <sighs> ผ่านไป1 stroke แล้วนะครับ <laughs> เราเรียกว่า1 stroke นะครับเอ้ยผมจะนั่นไงได้การ์ดนะครับ มาลุ้นกัน ฟาง ฟางต้องได้ฟาง เฮ้ยได้ไดโนเสาร์แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ฟางแน่นอนเพราะว่า <laughs> เอา ตัวน้ำสุดน่ารักของเรานะครับ แต่ที่เด็ดที่สุดก็คือเหรียญจอห์นวิกนะครับโอเคก็ยังโอเคโอ้ตรงนี้ก็ผ่านโอ้โหผ่านจะจัดไอ้นู่นก็ผ่านไอ้นี่ก็ผ่านนะครับอ่ะไปลุยต่อเลยนี่ฝ่านะครับก่อนที่จะมีเด็กเกเรนะครับส่วนลีกผมก็อยู่อันดับที่85นะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปตะลุยเราแล้วกันนะ <laughs> ผมคิดว่ายังไงผมก็ต้องไปฝังตัวอยู่ในลีก นี้ลีกนี้ลีกนี้ Dominator ให้ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าเราจะยอมปล่อยแบทคิโอให้คนอื่นไปก็คงเป็นไปไม่ได้ <laughs> มา เจอกันหน่อยนะครับ ดูเด็ดมาดูเด็ดกันก็ได้มาสิอันนี้ต้องเอาไฮบริดไป1ตัวใช่ไหมได้เลยแล้วก็น้ำอีก1ตัวเอาสิจัดมันให้สุดไปเลยนะครับเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยไม่ได้ละนาทีนี้มันต้องอย่างนี้แล้วลุย <laughs> ไหนจะเอาชนะฉันได้เหรอ จระเข้ข้างหลังบ้านฉัน ยังไม่เคยทำอย่างนี้ <laughs> นั่นหมายเฮ่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่จระเข้นะครับ <laughs> มาเลยขนาดพี่เฮ่ยังไม่เคยทำกับฉันอย่างนี้เลย เฮ้ยชิบหายแล้ว โดน โอ้โห ไม่สะเทือนอะพูดเลยว่าไม่สะเทือนเฮ้ยล้มทั้งอย่างนี้เลยไหมล้มทั้งยืนเลยดีกว่าไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาตัวมาขู่ ไม่ขู่อ่ะผมจัดการมันเลยดีกว่าโอเคแล้วเก็บไว้หนึ่งนะครับ <laughs> ไปเถอะนี่ จระเข้จะมาซุดตุ๊กแกบ้านได้ไงแล้วให้มันรู้ซะมั่งนะ <laughs> มาเลยโจมตีสองแล้วก็ไม่ไปอยู่แล้วป่ะ โอ้โหก็ยังกล้าจะโจมตีนะครับ ใจมันได้ไอคนนี้ใจมันได้นะครับ ผมก็จะ ต้องโจมตีไหมโจมตี1 2 3แล้วกันนะแล้วเก็บไว้หนึ่ง <laughs> ไปเถอะลาก่อน งับเอามาตัวเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ยเอาไปตีลีกดีฟ่าไหม <laughs> ว่าไปตีลีกดีฟ่าไหมเนี่ยโอ้โห ผมชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ ราชาอะไรอ่ะราชาเซก้าเหรอโอ้โหแม่งสุดยอดอ่ะ อย่างสวยพูดง่ายๆไปเถอะ <laughs> ผมมาตัวเดียวก็พอแล้วเปล่าอย่างเงี้ย เหมือนแกล้งเหมือนแกล้งเหมือนที่ผมเจอในลีกไงในลีกผมก็เจออย่างเงี้ยเหมือนแกล้งเลยนะครับ โอเค อ่ะก็ผ่านไป2 stroke แล้วนะครับมา stroke สุดท้ายนะครับ <laughs> DNA แดงนั้นจะตกเป็นของใครไม่ได้นอกจากของผมคนเดียวเพียงเท่านั้น <laughs> มาเลยผมก็จะเอาปะทะเลยปะทะเดือดไม่ได้เรายังมีไฮบริดที่แบบว่า <laughs> โอ้มีน้ำว่ะ มีนกว่ะโอ้แพ้ทางจัดๆนะ <laughs> ผมจะไม่เอามันไปแล้วกันผมจะเอาตัวนี้นะครับแล้วก็เอาทีเล็กแล้วกัน จะไหวไหมเนี่ยทีเล็กผมก็ไหวนะแล้วก็เอากินพืชไปสักตัวหนึ่ง <laughs> เราก็ไม่ควรเอาไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ผมคิดก่อนผมจะเอากินเนื้อไปหนึ่งตัว เฮ้ยต้องกันสโตกได้ก่อนกันสแต็กโอเค ไปลุย <laughs> มาเลยดีโนเซราท็อปนะครับ วันก่อนผมเจ็บใจมากเลยนะผมเจอเลเวล40เลยนะผมจะบอกให้ มันมีเลือด 4,000 น่ะคิดดูเลเวล40มันมีเลือด 4,000 นะครับ บ้าจะจัด เปลี่ยนตัวมาเลยนะครับ โจมไหมไม่กล้าโจมนะครับผมก็จะเปลี่ยนตัวเหมือนกัน <laughs> มาเลย บิดมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับ ผมก็จะป้องกัน1แล้วเก็บไป1เอาเซ่มาเลย กล้าใส่ไหมล่ะไอ้หนูน้อยดูปากมันของมันซะก่อน <laughs> เอ้ยชิบหายถีบกูแน่เลยไม่ถีบนะครับ เก็บไปตัวสองนะครับผมก็จะเก็บไปเหมือนกันนะครับตามมันไปเลยครับไล่ตามมันไปติดๆนะครับ ผมก็จะป้องกัน1 2นะครับแล้วเก็บไว้1 <laughs> หมดแล้วสิท่าสแต็กของนาย มามี4ฉันก็ไม่กลัวหรอกเปลี่ยนตัวมา เปลี่ยนตัวมันเหลือ3ไงโจมตี4เสร็จเราสิครับ หนี โอ้โหกินหมูกินหมู ตะกี้มัน โจมตีมันโจมตีเท่าไหร่วะ เฮ้ยลืมไปเลยเนี่ย ตายแล้ว2เก็บไว้3โอ้ยมันโจมตีหมดเลยมันโอ้โหเฮ้ยเราก็ไม่ได้ดูชิบหายแล้ว มา เฮ้ยมันโจมตีหมดเลยเปล่าหมดนะครับโอเคอย่างงี้ก็พอไหวอยู่นะครับ เฮ้ยไม่โจมตีด้วยอ่ะปล่อยโอกาสให้เรานะผมจะโจมตี1 2 3 4เลยแล้วก็ป้องกัน3ตายซะ <laughs> อย่าอยู่เลยโอเค เอามาตัวเดียวก็พอละมั้ง <laughs> แขนตัวนี้มากเลยครับ ซิโนเซราท็อปนะครับแขนสุดๆจุดไม่โย โจมตี5ผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายทุกคนโอเค <laughs> ลูกรักของผม จัดการมัน ชื่ออะไรวะโลบานิโทโททันไซโรท็อปอะไรอะ สอรัตอะไรไม่โอ้โหปากพันกันไปหมดช่างมัน กระทืบมัน แค้นมากจากลีกนะครับ ขอระบายอารมณ์หน่อยหนี ทำไมกูไม่มีวิบวับงี้มึงวะ <laughs> โอเค ปากเปิกพันกันไปหมดเลยนะครับลิ้นเลินพันกันไปหมด เราไม่มีมั่งแบบนี้โอเค DNA แดงก็เป็นของผมนะครับ แค้นมากตั้งแต่ลีกมาแล้วนะครับ ล้มยังไง20 20 20 20 20โอ้โหตัวสุดท้าย25โอ้โห JW อีก โคตรลงตัว <laughs> โอเคแพ็คสุดท้ายผมก็จะไม่เข้าไปตีแล้วกันผมต้องเข้าไปตีไหมโอ้โหดูตัวดิรู้งี้มาสู้ในแพ็คนี้ดีฝ่านะรู้สึกว่าจะเดือดดุดันฝ่านะครับ แต่ก็เอาไว้ไปตีรอบนอกแล้วกันถ้าสรุป ผลเป็นยังไงผมก็จะมาบอกทุกคนนะครับ ก็เพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวนะแล้วทุกคนอาจจะเบื่อกันได้นะตรงนี้ถ้าใครอยากรู้ก็คอมไว้นะถ้ามีคนคอมครบ10คนน่ะผมก็จะบอกให้แล้วกัน <laughs> หัวเราะแบบสะใจอ่ะ <laughs> โอเครู้เรื่องแล้วครับ ส่วนนี้ผม อย่าเพิ่งส่วนวันนี้ดิยังไม่ได้ฝากอะไรเลยฝากคอมเมนต์ด้วยกันแล้ว <laughs> ฝากคอมเมนต์กันด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอไดโนเสาร์ของเราต่อไปนะครับส่วนผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า